เขาไปเห็นคนอื่น แค่เขามองผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยผู้หญิงคนนั้นมันดีกว่าฉันตรงไหน แล้วเขาก็สแกนเลยว่าเขาจะต้องไปหาผู้หญิงคนนั้น หึงกลัวเขาไปหาผู้หญิงคนนั้น เกิดความกลัวขึ้นมาว่าเขาจะไปหาผู้หญิงคนนั้น ถามว่าทำไมถึงกลัว เพราะข้างในของเรามันกลวง วิธีแก้มันคือส่องกระจกทุกวัน ชมตัวเอง เพราะเหตุมันเกิดเพราะแกไม่มั่นใจในตัวเอง
<laughs>
อ่ะทุกคนกลับมาเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วงนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับความรักน่าจะมาเยอะ ความรักความสัมพันธ์น่าจะมาเยอะ เพราะว่าหลังจากที่ฉันทำ TikTok มาประมาณนึงทำ YouTube มาประมาณนึง แล้วก็เวทตามคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ย จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วฉันก็เข้าใจว่าความรักมันคือ base ของการใช้ชีวิตจริงๆเนาะ คือเหมือนแบบพอเราพังเรื่องความรัก พังระเนระนาดหมดทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบใครเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราเจอความรักความสัมพันธ์ดีๆ เราถึงรู้สึกว่าทำไมเราไม่สามารถรักษามันไว้ได้ทำไมเราไม่สามารถรักษามันไว้ได้ ฉันจะบอกว่าความจริงแล้วมันเกิดจากแผลข้างในของเราด้วยนะ คือมันเกิดจากไอ้ความรู้สึกข้างในของเรานี่แหละ วันนี้ก็เลยจะอธิบายภาพให้มันชัดขึ้นให้ฟัง เคยเป็นไหมเวลาที่เราเจอความรักดีๆ ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอความรักดีๆ แล้วฉันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเลิกกัน ไม่รู้ว่าใครมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า หรือเขาดีอย่างนี้จริงๆเหรอวะ หรืออยากคุยกับเขาทั้งวัน กอดเขาแน่นๆทั้งวัน ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความโบข้างในของเรานะ เราให้ความสำคัญว่าเวลาที่มีใครสักคน เวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะเป็นที่รัก ความรักมันต้องมาจากข้างนอก เคยมีนะ ประโยคนึงที่พี่เคยตอบคำถามน้องคนหนึ่งแล้วพี่ก็เอ๊ะขึ้นมาทันที คือหลายๆคอนเทนต์ที่พี่ได้มาจากคำถามแล้วก็คอมเมนต์จากทุกคนนี้แหละน้องคนนั้นนะทักมาบอกว่าพี่คะหนูอยากจะ manifest คนรักค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูคุยอยู่ประมาณ 3-4 คน แต่ว่า 3-4 คนนี้ไม่มีใครตรงกับลักษณะคุณสมบัติที่หนูอยากได้เลย แต่ว่าทุกคนดีกับหนูมากเลย แต่เขาไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตหนูอะค่ะ หนูควรจะยังคุยกับเขาต่ออยู่ไหมคะ หรือว่าหนูควรจะเลิกไป แต่หนูอยากได้ผู้ชายอีกแบบหนึ่งพี่บอกว่าเลิกค่ะ แต่เขาดีกับหนูมากเลยนะคะ เขาปฏิบัติกับหนูดีมากเลยนะคะ แต่เขาไม่ใช่อะค่ะ นึกออกไหม ถ้าคำตอบของเราเป็นแบบนี้ ตอบได้เลยว่าเรารู้สึกแบบนี้ เพราะเรารู้สึกว่าคุณค่าของเรามันอยู่ที่คนอื่นให้ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวเรา เราจะรู้สึกว่าเรามีค่า เราน่ารัก เราคู่ควรกับความรัก ก็ต่อเมื่อมีคนให้ความสำคัญกับเรา มีคนให้ความรักกับเรา แปลว่าเนี่ยคือจุดที่เราต้องเริ่มละ work กับตัวเอง ต้อง work กับตัวเอง ถ้าแบบเนี้ยคือให้กลับไปใส่ความรักให้ตัวเองให้พอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับความรักและเราเป็นที่รักเสมอเนี่ย ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ตอบโจทย์ เราจะไม่เสียเวลาเขา แล้วเราจะไม่เสียเวลาเรา เราจะรอคอยแค่คนที่ตรงกับเราเท่านั้น มันจะไม่แบบสเปะสปะนึกออกปะ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเวลาที่เรามีความรักความสัมพันธ์ดีๆเราถึงรู้สึกว่าเรากลัวจังเลยอะเรากลัวว่าเขาจะจากเราไปเรากลัวว่า เขาจะไม่ได้รักเรา มันก็เลยทำให้ ตลอดหรือเรากลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่น แล้วรู้สึกว่าคนอื่นดีกว่าเรา เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราดีพอหรือว่าเราคู่ควร เราไม่รู้สึก เราไม่มั่นใจในตัวเอง นึกออกไหม การที่เขาไม่คุยกับเราทั้งวัน เขาไม่คิดถึงเราหรอ ทำไมเขาไม่คุยกับเราทั้งวัน แปลว่าเราไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง เธอพอนึกออกไหม ทีเนี้ยโดยเฉพาะฝรั่งนะ ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายไทยเหมือนกันไหม แต่โดยเฉพาะถ้าเธอคุยกับฝรั่งอยู่ แล้วเธอคุยกับเขา มันจะมีผู้ชายบางคนที่ชอบคุยกับเธอเช้าเที่ยงเย็น เออ มันคุย มันคิดถึง อ่ะ โอเค แต่มันจะไม่เป็นแบบนั่งแชทกันตลอดเวลา เหมือนสมัย Puppy Love ที่แบบต้องคุยกันเอ๊ะอะเอ๊ะอะตลอดเวลา เธอนึกออกปะ มนุษย์ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง มนุษย์ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง เราแค่เคารพเขาว่าเขาจะต้องมีวิถีชีวิตของเขา แล้วเราต้องเคารพชีวิตของตัวเองว่าเราก็ต้องมีธุระของเราเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องคุยกันตลอดเวลา มันเบื่อ มันจะทอนอายุการใช้งานความรักของเรา ให้โอกาสเขาในการคิดถึงเราบ้าง และให้โอกาสเราในการคิดถึงเขาบ้าง คุยกันในช่วงเวลาที่เราสามารถคุยกันได้ โอเค เลิกงานคุยกันได้นู่นนี่นั่น ระหว่างวัน ไม่จำเป็นต้องส่งหาเขาตลอดเวลา ไม่ต้องเป็นต้องกอดเขาแน่นๆ เพราะรู้สึกว่าถ้าเราไม่คุยกับเขาเดี๋ยวเขาจะไปวอกแวกมองหาผู้หญิงใหม่ คือมันต้อง balance ให้พอดีอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่คุยกับเราแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วเขาจะวอกแวกไปส่องผู้หญิงใหม่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกแล้วนะ ปัญหามันอยู่ที่เขา ปัญหามันอยู่ที่เขา เพราะ 1 คือเขาไม่มั่นคง 2 คือเขาวอกแวก แล้วกลับมาทบทวนที่ตัวเองว่าอยากได้ไหม แบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดแกพยายามเขาจะมั่นคงกับแกไหม ก็ไม่มั่นคง นึกออกปะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอกว่าช่วงเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับเรา แล้วเขาจะไปมีคนอื่น แล้วเขาจะไปเจอคนที่ดีกว่า คนที่เขาไม่มีความมั่นคงในหัวใจ แค่1นาที แค่เสี้ยวนาที เขาก็วอกแวกได้ ไม่จำเป็นต้อง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคนนั้นเขา settle กับแก เขาโอเคกับแก ช่วงเวลาเขายุ่งคือเขายุ่ง ไม่ต้องไปกอดเขาแน่นจนเกินไป แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตของเราซะ ไปใช้ชีวิตของเราซะ ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไปทำอะไรก็ได้ที่ level up ชีวิตตัวเอง ถามตัวเองในกระจก ถ้าไม่รู้จะทำยังไง ถามตัวเองในกระจกทำอะไรวะ ยิ่งแบบเป็นผู้หญิงสมมติว่าเจอแฟนน่ารักมาก เจอแฟนดีมาก แฟนแบบไม่ต้องให้ทำงาน ให้ใช้ชีวิต ให้เงินใช้ด้วยอะไรเงี้ย อยู่บ้านแบบนิ่งๆ อะไรไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยชีวิตเธอก็ไม่มีเสน่ห์มันจะได้ใน short term แต่ long term มันจะกลายเป็นชีวิตที่ไม่มีเสน่ห์ หาอะไรทำเพราะผู้หญิงจะมีเสน่ห์เมื่อมีอะไรทำสำหรับผู้ชายที่เป็นสายฝอด้วยนะคะ มีอะไรทำในที่นี้เธอไม่ต้องทำงานก็ได้ เธอทำอะไรก็ได้ที่เธอรู้สึกว่าเธอมีอะไรทำเธอไป passion ของเธอคืออะไรไปใช้ชีวิตอันนั้น มันจะทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเป้าหมายในชีวิต และผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิตอ่ะ มันดูแบบ มีค่า มันดูมีค่ามาก ดีกว่าเธอสวยไปวันๆอะฉันพูดจริงๆช้อปปิ้งไปวันๆสวยไปวันๆไม่มีค่า มันต้องมีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอสนุก เธอมีความสุขโดยที่ไม่เกี่ยวกับเขา ทำให้ได้ อีกอันหนึ่งที่บอกว่า รู้สึกขี้หึง ขี้หวง หวาดระแวง เขามองใครไม่ได้ อันเนี้ยต้องแก้ที่เรา มันเกิดจากข้างในของเราเอง ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจว่าเราดีพอ เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอแล้วเราต้องแข่งกับตัวคนอื่นตลอดเวลา แล้วพอเขาไปเห็นคนอื่น แค่เขามองผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยผู้หญิงคนนั้นมันดีกว่าฉันตรงไหน แล้วเขาก็สแกนเลยว่าเขาจะต้องไปหาผู้หญิงคนนั้น หึงกลัวเขาไปหาผู้หญิงคนนั้น เกิดความกลัวขึ้นมาว่าเขาจะไปหาผู้หญิงคนนั้น ถามว่าทำไมถึงกลัว เพราะข้างในของเรามันกลวง วิธีแก้มันคือส่องกระจกทุกวัน ชมตัวเอง เพราะ เหตุมันเกิดเพราะแกไม่มั่นใจในตัวเอง แกรู้สึกว่าข้างในแกไม่ดีพอเลยอะแกไม่ดีพอเลยอะเพราะฉะนั้นการจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันดีพอ คือแกต้องหาข้อดีของแกให้ได้ ว่าแกมีดีตรงไหน ว่าเรามีดีตรงไหน ถ้าหาข้อดีไม่ได้มีวิธีหนึ่งที่จะดึง self esteem ของเราขึ้นมาก็คือว่า ลองวางเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำมันให้สำเร็จ แล้วเราจะมั่นใจตัวเองขึ้นมา ต่อให้ไม่อยากทำก็ต้องทำ ฝืนก็ต้องทำ ร้องไห้ก็ต้องทำ เหนื่อยก็ต้องทำ เจ็บก็ต้องทำ ทำมันจนกว่ามันจะสำเร็จ แล้วพอมันสำเร็จปุ๊บอ่ะเราจะมีความเคารพตัวเองขึ้นมา เราจะมี self esteem พอเรามี self esteem เราจะมีความมั่นใจละในตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่ากูแม่งก็แน่ว่ะ กูแม่งก็แน่ว่ะ แล้วพอเราแม่งก็แน่ว่ะ อ่ะสมมติว่าเรารู้สึกว่าคนนั้นสวยใช่ไหม แต่งหน้าเลยอ่ะเราก็ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกว่าสวย ลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำตัวแต่งตัวให้สวย วาง self concept ด้านภายนอก บุคลิกภายนอกของตัวเองออกมา แล้วทำตัวให้สวย สวยเบอร์เนี้ย แต่ข้างในเธอต้องไม่กลวงนะ บางคนสวยสวยมาก เคยมี ประโยคนึงแล้วฉันเห็นด้วยมากเลย เป็นอยู่ในหนังสือเรื่อง self image เขาบอกว่าบางคนน่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่สวย ทั้งๆที่ตัวเองสวยมาก ไปที่ไหนคนก็ชมว่าสวย แม้กระทั่งนางงาม ทุกคนก็ชมว่าเธอเป็นนางงามอะ เธอสวย ได้รางวัลมาด้วยว่าเธอสวย แต่เธอยังมองตัวเองไม่สวย ถามว่าทำไมมองตัวเองไม่สวย เพราะข้างในไม่เคยชมตัวเอง ไม่เคย appreciate ตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สวยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต่อให้แฟนเธอชมว่าเธอสวยเท่าไหร่ เธอก็ยังรู้สึกว่าผู้หญิงคนอื่นมันสวยกว่าฉันนะ แล้วเธอจะวอกแวกไปมองผู้หญิงคนอื่นนะ ต่อให้แฟนเธอชมว่าเธอดีเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเธอไม่เห็นว่าเธอดีหรือเธอมีค่า แค่เขาหันไปเห็นผู้หญิงคนอื่น แค่เธอหันไปเห็นผู้หญิงคนอื่น เธอก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปเอาผู้หญิงคนอื่น มันเลยไม่ได้อยู่ที่เขา มันอยู่ที่ใจของเรา แต่พอเธอ firm ข้างในของเธอแล้วว่าเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร เธอจะรู้เลยว่าเธอมีดี เธอมีค่า ถ้าเขาหันไปมองผู้หญิงคนนั้น แล้วเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นดีกว่าฉัน เรียนเชิญ ไม่เป็นไร ไม่สะทกสะท้าน เพราะฉันมีดี แล้วคุณค่าฉันไม่อยู่ที่เขาให้ฉัน คุณค่าฉันอยู่ที่ฉันให้ตัวฉันเอง เธอคิดให้ได้อย่างนี้ คิดให้ได้แบบนี้ แล้วพอเขาวอกแวกหรือเขาอะไร เธอจะรู้เลยว่า ถ้าเขาวอกแวกอ่ะ เธอก็ไม่เอา ไม่เอา เพราะรู้แล้วว่าเรามีค่า เราไม่ให้ค่ากับอะไรแบบนี้ ผู้ชายที่มั่นคงจะอยู่กับเธอเสมอ เธอไม่ต้องหึงเขาหรอก เพราะจำไว้ว่าพลังงานอ่ะ มันทำงานด้วยตัวของมันเอง การที่เธอหึงเกิดจากความกลัว การที่เธอ รู้สึกว่าเขาไม่รักก็เกิดจากความกลัว ความกลัวนั้นอ่ะ มันจริงๆแล้วมันเกิดจาก self เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเกิดจาก attachment style ที่มันเกิดขึ้นในความเชื่อของเรา ซึ่งมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราเติบโตมา มันทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ ความล้มเหลวในชีวิต ความสำเร็จในชีวิต การได้รับคำชม ใดๆก็ตาม มันเกิดขึ้นจากสิ่งนั้น ซึ่งถามว่ามันแก้ได้ไหม มันแก้ได้ มันแก้ได้ มันแก้ได้จากการแก้กลับไปเห็นก่อนว่าแผลของเรามันคืออะไร ความกลัวของเรามันคืออะไร แล้วเหตุและผลทำไมเราถึงกลัว พอเราเห็นจุดนั้นเราจะแก้มันได้ พอเราเห็นจุดนั้นเราจะทำความเข้าใจกับมันแล้ว มันมีหนังสือเล่มนึงที่พี่เคยทำชื่อว่ากู้ใจพังใช่ไหม อันนั้นจะอธิบายถึงกระบวนการว่าเหตุและผลมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากหนึ่งคือมันเกิดจากการเลี้ยงดู มันเกิดจากสภาพแวดล้อมของชีวิต และมันส่งผล ช่วงที่มีแรงกระทบในจิตใจของเราในช่วงที่เราถูกเลี้ยงดูนั่นแหละ ไปที่สมอง สมองก็ตีค่าออกมา ประมวลผลออกมากลายเป็น self concept กลายเป็น self concept self concept ก็คือความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง แล้วพอมันกลายเป็น self concept เสร็จอะ มันก็คือตัวที่เราหล่อหลอมตัวเองขึ้นมา แล้วเราก็กลายเป็นความเชื่อแบบนี้ ถ้าเธอจะแก้ตรงนี้เธอต้องไปเรียนรู้เข้าใจกระบวนการเหล่านี้ก่อน ซึ่งจะบอกว่า ตอนนี้พี่เปิดห้องคลาสห้องหนึ่งนะคะ ที่ เธอไม่ว่าจะเป็นหนังสือกู้ใจที่พัง หรือว่าเป็นคอร์ส การสร้าง self concept สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา สร้าง new belief ใหม่ สร้าง new belief ขึ้นมาทำยังไงนะคะ อยู่ในห้อง Unlimited Course นะคะ เป็นคอร์สที่เปิดอยู่ใน Facebook นะคะ เป็นกลุ่มปิดที่ Unlimited Course เนี่ยเกิดจากคำว่าฉันขี้เกียจสร้างกลุ่มหลายๆกลุ่ม ฉันสร้างกลุ่มเดียว แล้วฉันจะสอนทุกเรื่องอยู่ในนี้ เป็น Exclusive Content ที่ไม่มีอยู่ใน YouTube ไม่มีอยู่ใน YouTube ไม่มีอยู่ใน TikTok ใครที่อยาก ได้ คอร์สต่างๆ ซึ่งเร็วๆนี้น่าจะปล่อยคอร์ส Healing นะคะ คอร์ส Healing ฉันจะบอกว่าคอร์สที่มันเป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ด้าน spiritual ต่างๆเนี่ยมันไม่ต่ำกว่าหลัก ครึ่งพันอะไอ้ครึ่งหมื่นอะไม่ต่ำกว่าครึ่งหมื่นอยู่แล้ว มัน up อยู่แล้วประมาณ 5,000 up อยู่แล้ว แต่ว่าคอร์สที่ฉันลงเนี่ยด้วยความตั้งใจที่ฉันอยากจะเก็บตกราคาจับต้องได้ เก็บตกคนที่ไม่ได้มีปัจจัย ในการไปเรียนแบบนั้น เพราะมันแพงมากทุกคน ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยไปเสียตังค์แบบคอร์สละ 25,000 4-5 คอร์สอะ แต่มันไม่ได้แบบทำให้เราเปลี่ยนได้ จนกระทั่งฉันมาเข้าใจคำว่า self concept ซึ่งฉันบอกว่า self concept is the key ถ้าเธอเข้าใจ key เนี้ยเธอจะไปต่อได้ แล้วมันค่อยแล้วฉันก็ปล่อยซีรีส์มาเป็นแบบ ไล่ให้ทุกคนก่อนด้วยนะ คือเหมือนแบบปล่อยเป็นหนังสือกู้ใจพังใช่ไหม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ base ของทฤษฎีนี้ก่อน แล้วค่อยไป self concept พอไป self concept เดี๋ยวก็ต้องไป healing เพื่อให้มันแบบเป็น process ของมันเป็น step ของมัน แล้วก็จะมี self มีคอนเทนต์อื่นๆมีคอร์สอื่นๆตามมาแน่นอนตลอดช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าฉันก็ยังเรียนรู้ด้านประสาทวิทยาจิตวิทยาไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะมันเป็นความสนใจความ into ของฉันในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้าไปในห้องปิดนะ ทุกคนทักไปที่ LINE ID นี้นะคะ ทักไปที่ LINE ID นี้ขอรายละเอียดได้ หรือใครที่แบบไม่ได้อยากเข้าไปในกลุ่มค่ะเพราะว่าไม่เล่น Facebook แต่ว่าอยากรู้เกี่ยวกับ Self Concept อยากรู้เกี่ยวกับ Self Concept ก็สามารถ สมัครลงคอร์ส Self Concept ได้ก็จะเรียนผ่านลิงก์ YouTube ราคา 590 บาท เข้ากลุ่มปิด 990 บาท ราคาก็ต่างกัน 400 กว่าบาท ต่างกัน 400 บาททุกคน ก็เอาที่ทุกคนสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นราคาคิดว่าเป็นราคาน่าจะจับต้องได้สำหรับทุกคน หรือใครที่สนใจหนังสือ e-book ที่มี audio book อธิบายให้ด้วย ก็จะอยู่ใน ลิงก์ YouTube เหมือนกัน ไม่ต้องเข้ากลุ่มนะ ไม่ต้องเข้า Facebook ก็ 390 บาท จริงๆ รายละเอียดทั้งหมดมีอยู่ที่ LINE แอดนี้นะ สอบถามรายละเอียดได้ ทักไปสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ หรือว่าใครมีอะไรที่แบบอยากจะพูดคุยสอบถามเบื้องต้นก็สามารถทักไปปรึกษาได้ไม่เป็นไร ก็ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เป็น LINE แอดเป็นอะไรก็แล้วแต่ พี่ไม่ได้มีแอดมินนะคะ พี่เป็นคนตอบเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็สามารถทักไปได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ